วันนี้นะครับก็จะมา unboxing กล่อง Invisalign จากอเมริกา หลังจากที่หมอนะครับวางแผนจะจัดฟันปรับโครงหน้าตัวเอง สแกนช่องปากวางแผนการรักษา แล้วก็ส่งข้อมูลไปที่อเมริกาให้แลบแล้วเนี่ยเขาจะขึ้นชิ้นงานแล้วก็ส่งกลับมา วันนี้จะมาแกะกล่องกันดูว่าข้างในอ่ะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย กล่องนะครับก็จะมีถุงสีดำเดี๋ยวมาแกะกันทีหลังนะ อันนี้ก่อน นี่มันก็จะมีชื่อแล้วก็ชิ้นงานชิ้นที่เท่าไหร่นะครับ ระบุไว้ในแต่ละกล่อง ซึ่งพวกนี้ก็น่าจะเป็น กล่องชิ้นงานทั้งหมดเลยเห็นไหมอันนี้เป็นหนึ่งถึงสิบห้าแสดงว่าเป็นกล่องแรก อันเนี้ยสิบหกถึงสามสิบเอ็ดกล่องที่สองแล้วก็จะไล่ไล่ไปเลยแบบเนี้ยนะครับ ของหมอเนี่ยที่วางแผนให้ตัวเองก็จะถึงชิ้นที่หกสิบแปดเลยก็คือเยอะมากนะครับเนาะ เสร็จแล้วในกล่องเนี่ยก็จะมี อันนี้เป็นเอกสารเฉยๆเนาะค่าใช้จ่าย แล้วก็ที่สำคัญที่ดูดีดูหรูหราไฮโซก็คือไอ้เจ้าถุงสีดำอันเนี้ยคืออะไรเดี๋ยวมาแกะดูกัน ชืบ ไหนดูสิโอ้ข้างในถุงนะครับก็จะมีกล่องสีดำหน้าตาแบบนี้อีกกล่องหนึ่ง นะ ไหนเปิดไง โอ้โหนี่นะอ่ามาดูพร้อมกันเลยเขาก็จะมีเหมือนโบชัวเนาะ โบชัวให้อันนี้ก็จะเป็นอ๋อ อันนี้มีอะไรไหมอันนี้มีอะไรนี่ก็จะเป็นกระปุกที่เขาเอาไปให้ใส่ชิ้นงานนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูนะ อ่า นี่อย่างนี้เขาเอาไว้เวลาว่าเราเวลาเราใส่ชิ้นงานไปแล้วแล้วเราจะกินข้าวเงี้ยเราก็ถอดแล้วก็เก็บไว้ในนี้จะได้ไม่ต้องเอาไปห่อทิชชู่ให้มันเลอะเทอะ ก็มีเท่านี้แหละทั้งกล่องนะครับมีชิ้นงานแล้วก็มีเจ้าตัวเนี้ย เดี๋ยวเราไปคลิปหน้าเราไปใส่เครื่องมือกัน